กันนะคะ กราบ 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 นิมนต์พระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
นมัตถุรัตนตยสะขอน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัยขอเจริญพรไปยังผู้ใส่ใจศึกษาและปฏิบัติประพฤติวัตรในธรรมทั้งปวงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ อาตมาพระชยพลชยพโลเนาะวันนี้นะโยมเจนนี่ก็นิมนต์เอาไว้เพื่อที่จะได้มาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติแล้วก็เป็นการทบทวนความเข้าใจด้วย นะครับก็ไม่ได้เตรียมเรื่องอะไรแต่บอกว่าไม่ได้เตรียมก็คงไม่ใช่เพราะว่าใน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 สิ่งที่เรียนรู้มามันมันมีอยู่เยอะใน รูปแบบก็ดีหรือว่าในไฟล์ที่ทำงานก็ดีเนาะ ก็โยมโจดี้เมื่อกี้โยมโจดี้แนะนำว่า ให้ ให้พูดให้พูดเรื่องที่เป็นรายงานที่ทำส่งนั่นแหละนะครับก็ไม่รู้ว่าโยมสนใจเรื่องอะไรนะครับจริงๆก็มีหลายเรื่องมากนะครับรายงานที่ทำส่งเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรรม เรื่องเอ่อ หลายๆอย่างนะครับไม่รู้ว่าโยมสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า โยม โยมโยมเล็กเนาะโยมเล็กโยมนภาโยม สุภาลี สนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับวันนี้ ถ้าไม่มีก็นำเสนอไปตามเรื่องเนาะ โอเค ได้ครับได้โอเคครับก็หลักๆเนาะหลักๆก็คือว่าเอ่อเมื่อวันก่อนเนี่ยเราคุยกันถึง ญาณแล้วก็เรื่องของพระไตรลักษณ์นะถ้าใคร เคยเคยฟังแล้วก็คงจะฟังกันมาบ่อยนะครับ ก็คือเรื่องของลักษณะว่าแต่ละผู้ปฏิบัติแต่ละทนเนี่ยอาจจะมีลักษณะของพระไตรลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับย่อๆก็อนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็ลำดับของความรู้ที่ขึ้นไปสู่ระดับของวิปัสสนาไปยังไงเมื่อบรรลุแล้วด้วยเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาชื่อว่าอะไรด้วยสมาธิชื่อว่าอะไรด้วย ปัญญา ชื่อว่าอะไรบรรลุแล้วเหลือสองก็คือถ้าประกอบด้วยสมาบัติหมายถึงบรรลุพระอรหันต์นะครับก็เหลือแค่สองก็คือถ้ามีฌานเข้าประกอบครบ ทั้งแปดก็คือสมาบัติแปดด้วยแล้วก็ได้ปัญญาวิมุตติด้วยก็จะบรรลุที่เรียกว่าอุภโตภควิมุตติส่วนถ้าไม่ได้ฌานนะหรือได้ฌานที่ไม่ครบทั้งแปดเนี่ยก็จะบรรลุแบบ ปัญญาวิมุตติอันนี้คือทบทวนให้ฟังอ่ะทีนี้ก็มา เปรียบเทียบเนาะตารางซึ่งโยมน่าจะเคยเห็นมั้งนะถ้าเคยเห็นก็บอกด้วยแล้วกันนะครับจริงๆตารางเนี้ย สมัยเรียนป.โทนะครับ ก็ถอดแบบมานะครับ เจ้าคุณประเสริฐก็ใช้ตารางนี้เหมือนกันนะครับ อาตมาก็เลยมาทบทวนให้ดูว่า เอ๊ะ แล้วเวลามันชื่อมันไม่เหมือนกันในหลักธรรมเนี่ย มันจะเทียบกันยังไงนะ มันเมิร์จกันยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอแชร์หน้าจอเนาะ อ่า นี้ ครับ เคยเห็นไหมครับ ตารางนี้เคยเห็นไหม เหมือนเคย เคย เคยให้ดูแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นการทบทวน โยมโจดี้เคยเห็นไหม
เจ้าค่ะ
เคยเห็นเนาะ คือทบทวนให้เราเข้าใจคร่าวๆแล้วกันว่าลำดับมัน มัน มันแตกต่างอะไรยังไงนะครับ อ่า โยมโจดี้น่าจะได้ฟังอยู่บ่อยนะ โพธิปักษ์สามสิบเจ็ดประการเนาะ นะ ทีนี้ก็จะแยกให้เห็นเป็น เป็นสามช่องเนาะ สามช่องหลักๆนะครับ คือสามช่องแรกเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะ จะ จะเปรียบเทียบกันนะครับ สัจจญาณนะ รู้จักญาณ ญาณแปลว่าความรู้ สัจจะแปลว่าความจริง ได้ฟังเรื่องราวของความจริงนะ เหมือนที่เราคุยกันเนี่ยแหละ เนี่ยคือสัจธรรมนี่แหละนะครับ นี่คือสัจจญาณ แต่มันเป็นปัญญาที่เกิดจากสุตะเนาะ นะ ปัญญาเนี่ยนะครับ เรียกว่าสัจจญาณนะครับ ในช่องแรกนี้นะ ถ้าในวิปัสสนาญาณสิบหกเนี่ย ตรงนี้ยังไม่เกิดเป็นวิปัสสนาญาณนะครับ อะไรที่ฟังมาอะไรที่คิดศึกษาอยู่นะครับ ตอนนั้นถือว่ายังไม่เป็นวิปัสสนาญาณนะ แต่ตรงนี้แหละเรียกว่าปริยัติครับ เนี่ยปริยัตินะครับ ปัญญาที่รู้จากการฟังและการศึกษานะครับ ก็คือสัจจญาณเห็นไหม ยังไม่ได้ขึ้นสู่ญาณสิบหกนะครับ ไม่ลงสู่ญาณสิบหกเนาะ นะ ทีนี้พอสัจจญาณเนี่ยนะครับ มาเทียบกันเนาะ ปริญญาสาม ปริญญาเนี่ยแปลว่าแจ้งแล้ว หมายความว่าต้องแจ้งแล้วนะ ถึงจะเกิดเป็นปริญญา เราใช้คำนี้ คำว่าปริญญาเนี่ยในภาษาไทยเหมือนกัน ก็คือเวลาเราไปรับปริญญาหมายถึงใบประกาศที่ทำให้แจ้งแล้วครับ ทีนี้ในช่องที่สี่นะครับ เปรียบเทียบกับวิสุทธิเจ็ดก็คือศีลกับสมาธินะครับ ศีลและสมาธิ ตัวสมาธิทำให้จิตมันสะอาด มันบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์ไม่ใช่จิตมีปัญญานะ แต่จิตบริสุทธิ์พร้อมที่จะมีปัญญา นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตบริสุทธิ์ จิตเด็กเนี่ยจิตเด็กเนี่ยล่าสุดก็เป็นข่าวเนาะ โยมเจนนี่ทางอเมริกาคงได้ยินอยู่เนาะ จิตเด็กจิตบริสุทธิ์แต่ไม่ได้จิตที่สิ้นกิเลสนะ ต้องแยกกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่ในสัจจญาณเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้คืออะไรฮะ ตรงนี้คือวิธีปฏิบัติในช่องสุดท้ายเนี่ยนะครับ ในโพธิปักษ์สามสิบเจ็ดเนี่ยจะเริ่มที่สติปัฏฐานสี่เห็นไหมฮะ นี่สติปัฏฐานสี่ เพราะฉะนั้นการกำหนดเนี่ยมันเป็นศีลเป็นสมาธิด้วย แล้วก็ข้ามไปสู่ปัญญาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกำหนดการกำหนดเนี่ยถือว่าครบ เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจปุ๊บเนี่ยเราเห็นเลยว่ากำหนดหนึ่งครั้งเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเริ่มเกิดแล้วแต่ถ้าเราไม่เคยกำหนดเลยสติปัฏฐานสี่ไม่เคยเจริญเลยนะครับมันไม่มีทางที่จะ ทำให้ศีลสมาธิปัญญาเกิดได้นะครับมันเกิดได้แต่แต่ตัวความคิดอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น อันเนี้ยเป็นพิเศษช่องสุดท้ายเนี่ยนะครับตามลำดับของโพธิปักษ์เนี่ยเมื่อไหร่เรากำหนดรู้ทุกข์เมื่อนั้นศีลเกิดทันที เพราะเมื่อการกำหนดเกิดขึ้นเนี่ยกายวาจาใจมันจะเป็นอันเดียวกันในขณะนั้นเนี่ยไม่มีหรอกครับการละเมิดศีลห้าศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นการกำหนดทุกครั้งจึงมีอานิสงส์มากนะครับอันนี้คือเรียกว่าเจริญสติปัฏฐาน เนาะ ทีนี้เรามาดูในช่องที่สองนะฮะช่องที่สองของช่องแรกนะครับ ญาณเนี่ยนะครับเนี่ยความรู้เนี่ยจะแบ่งเป็นสามระดับนะเมื่อกี้พูดถึงสัจจญาณเนาะ ทีนี้กินจญาณฮะ กิจจญาณนะไม่ใช่โทษทีกินจญาณหรอกกิจจญาณ ญาณที่พูดถึงกิจที่ควรทำ เห็นไหมฮะญาณที่เป็นกิจที่ควรทำตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือความรู้นับตั้งแต่ปัญญาในขั้น วิปัสสนา นะวิปัสสนาตรงนี้นะวิปัสสนาตั้งแต่ญาณที่หนึ่งถึงญาณที่สิบสาม หมายความว่าตรงเนี้ยยังเป็นโลกิยะอยู่ แต่เป็นโลกิยะที่มีการกำหนดรู้แล้วนะครับก็เลยนับตั้งแต่ญาณที่หนึ่งถึงญาณที่สิบสาม นะครับของวิปัสสนาญาณสิบหกนะนี่คือกินจญาณกิจจญาณโทษทีครับกิจจญาณก็คือกิจที่เราควรกระทำนะครับเทียบกับญาณสิบหกเทียบกับปริญญา ปริญญาเห็นไหมฮะ นี่ปริญญา ปริญญาสามนะครับปริญญาสามเนี่ยหมายความว่าความรู้แจ้งนะครับอันที่หนึ่งเรียกว่ายาตปริญญา ญาตปริญญาเนี่ยนะครับพูดถึงปัญญาที่แจ้งในรูปนามและเหตุปัจจัยเพราะฉะนั้นญาณที่หนึ่งกับญาณที่สองเนี่ยเขาจะติดกัน นะครับญาณที่หนึ่งคือแยกรูปแยกนามได้นะครับถ้ากำหนดต่อไปก็จะเป็นปัจจยปริคขญาณนี่เรียกว่าญาตปริญญา นะครับเพราะฉะนั้นการกำหนดรู้รูปนามเนี่ยนะครับแล้วก็เห็นเหตุปัจจัยเนี่ยเป็นญาตปริญญานะสัมมัสนะกับอุทยัพพยญาณเนี่ยคือเห็นพระไตรลักษณ์ นะครับเห็นพระไตรลักษณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับเห็นพระไตรลักษณ์ที่ต่างกันเห็นไหมรูปนามนะครับยังไม่เห็นพระไตรลักษณ์เห็นนิดหน่อยแต่ถ้าเป็นญาณที่สามกับญาณที่สี่เนี่ยเห็นพระไตรลักษณ์ชัดเพราะฉะนั้นพอพระไตรลักษณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในขณะที่กำหนดอยู่จึงเรียกว่าตีรณปริญญาแปลว่าแจ้งพระไตรลักษณ์นะญาตปริญญานี่แจ้งรูปนามนะตีรณปริญญาเนี่ยคือแจ้งพระไตรลักษณ์ นะแจ้งพระไตรลักษณ์แล้วทีนี้ปหานปริญญาครับแจ้งการดับ แจ้งนิโรธนะครับเนี่ยปหานปริญญาเนี่ยแจ้งนิโรธเห็นไหมตั้งแต่ญาณที่ห้าไปจนถึงญาณที่สิบหกเลยนะตรงเนี้ยนะปหานปริญญาเรียกปหานปริญญาหมดเลย นะครับ เพราะว่าการเลยญาณที่สี่ขึ้นมาแล้วขึ้นสู่ภังคญาณเนี่ยชัดเจนว่ามันเห็นแต่การดับจึงเรียกว่านิโรธด้วยนะเป็นปริญญาที่การเกิดการเห็นนิโรธแล้วนะครับตรงนี้ทั้งหมดเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ที่เป็นปัญญาจากการฟังการศึกษาเนี่ยยังไม่นับยังไม่นับนะครับทีนี้มาดูในช่องเทียบกับวิสุทธิเจ็ดเนาะเมื่อกี้เทียบไปแล้วศีลสมาธิใช่ไหมครับตรงนี้เราจะเห็นความต่างระหว่างพุทธศาสนากับแนวความเชื่ออื่นๆแม้แต่วิทยาศาสตร์ครับ วิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้สอนให้ทุกข์เป็นกำหนดรู้นะทุกอาวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมาอธิบายเรื่องของกรรมได้นะ action reaction ได้อยู่แต่ถามว่า เป็นการกำหนดรู้หรือเปล่าไม่ใช่แต่ถ้าเป็นการกำหนดรู้เมื่อไหร่นะครับศีลวิสุทธิจิตตวิสุทธิเนี่ยนะเป็นขั้นต้นแล้วแต่พอยกขึ้นปัญญาเป็นไงครับทิฏฐิวิสุทธิเพราะในขณะที่เรากำหนดรู้รูปนามครับ กำหนดรู้รูปนามปวดหนอมึนหนอตึงหนอขณะนั้นนะครับความเห็นเกิดตามจริงเขาเลยเรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิครับ แต่เมื่อไหร่ไม่กำหนดนะครับการเห็นตามเป็นจริงยากมากฮะยากมากเพราะว่าเราจะเห็นตามคิดทันทีเลยเราเลยต้องกำหนดนะครับส่วนกังขาวิตรณวิสุทธิเนี่ยก็เมื่อไหร่ที่ทิฏฐิวิสุทธิเกิดขึ้นเนี่ยความลังเลสงสัยก็หายไปเพราะอะไรฮะเพราะแจ้งแล้วนี่ญาตปริญญาแจ้งแล้วในปัจจยปริคาญาณคือแจ้งในเหตุปัจจัยของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นะกังขาคือความลังเลสงสัยจึงหมดไปเห็นไหมกังขา วิตรณวิสุทธินะครับอันนี้เทียบกับคัมภีร์ของวิสุทธิเจ็ดเนาะตามลำดับวิสุทธิเจ็ด ก็จะได้เห็นเนี่ยตรงนี้นะฮะในช่องที่ ช่องของอริยสัจสี่ก็จะเห็นชัดเลยว่ารูปนามเนี่ยทั้งหมดเป็นทุกข์นะเทียบกับอริยสัจสี่เนาะปัจจยปริคายานเนี่ยพูดชัดเจนว่ามันคือเหตุและปัจจัยเพราะนั้นมันจึงเป็นสมุทัยสัจนะครับเห็นไหมเพราะนั้น ทุกข์เนี่ยนะครับถึงถึงถ้าศึกษาอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ไม่เคยกำหนดรู้รูปนามนะครับ ก็ยังยังยังไม่เข้าสู่การเห็นอริยสัจสี่เห็นไหม เราเราพูดได้ว่าทุกอย่างนั้นทุกอย่างนู้นทุกอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นการเห็นทุกข์จริงๆคือทุกข์ต้องกำหนดรู้ อันนี้ก็พูดอยู่ในห้องใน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 ห้องอื่นๆก็พูดบ่อย นะครับทุกการกำหนดรู้ทุกข์นั่นแหละก็คือการเห็นด้วยญาณแต่ถ้าไม่กำหนดเนี่ยถือว่าไม่ได้เห็นทุกข์ครับตอนนั้นไม่ไม่ไม่ได้เห็นทุกข์เพราะถ้าไม่เห็นทุกข์ไม่รู้ทุกข์ก็ถือว่าเป็นทุกข์ นะเพราะเมื่อกำหนดรู้ทุกข์แล้วความลังเลสงสัยหมดไปก็เป็นเห็นแจ้งในสมุทัยเช่นเดียวกัน เห็นไหมฮะ นี่นะ ทีนี้พอมันเป็นนิโรธเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้อาตมาพูดถึงตรงนี้ปหานะนะปหานะคือดับแล้วส่วนตรงนี้เป็นนิโรธแต่เขาเวียงวงเล็บไว้ว่าเป็นจินตายานครับ ทำไมนิโรธตรงนี้เป็นจินตายานครับ เนี่ยนิโรธมีเยอะมากเห็นไหมฮะนิโรธเนี่ยนี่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 นิโรธหมดเลยนะครับ นิโรธตรงนี้เนี่ยนะครับที่เห็นเป็นจินตายานเนื่องด้วยสัมมาสนะเนี่ยนะครับ เห็นพระไตรลักษณ์แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะเห็นเป็นนิมิตเป็นอุปกิเลสเป็นตัวเบาตัวลอยนู่นนี่นั่น ตรงนั้นจะถ้าไม่มีประสบการณ์ก็จะกำหนดยากนะกำหนดยากเพราะว่ามันเป็นชุมทางของกรรมฐานทุกกองเลย ไม่ว่าจะบำเพ็ญมากองไหน บางคนไม่ไม่เคยรู้มาก่อน แต่เคยบำเพ็ญมาในชาติก่อนก็จะมาผุดในสัมมาสนญาณนะบางคนเห็นแสงสว่างตัวโยกตัวลอย อ่า ขนลุกอะไรก็แล้วแต่ เกิดศรัทธาเกิดความเพียรเกิดวิริยะขึ้นมามากมายในตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังถือว่าเป็นจินตายานต้องกำหนดต่อไปนะครับ นะ ที่เรียกว่านิโรธก็คือเห็นโดยอนุมานคือจินตายานนะครับ มันเป็นอนุมานว่า พอรู้ว่าสันตติมันเห็นการขาดปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถมีการรับรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ที่พร้อมกันได้ นะครับ อย่างเช่นจิตที่โกรธกับจิตที่ เมตตาเนี่ยเกิดพร้อมกันไม่ได้ จิตที่คิดดีกับจิตที่คิดไม่ดีก็เกิดพร้อมกันไม่ได้ ตรงนี้แหละจึงเรียกว่าจินตายาน มันเห็นตามสภาวะความเป็นจริงแต่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้ก็จะปรากฏอุปกิเลสขึ้นนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับตทังคะนิโรธเนี่ยนะครับ คือเห็นเหตุปัจจัยมันเริ่มดับ นะครับ อยู่ในอุทยพยานก็คือเห็นทั้งเหตุ ตั้งแต่เกิดจน เหตุนั้นดับด้วย อันนี้คือเห็นแต่การเกิดนะ สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นได้ เพราะอีกสิ่งหนึ่งดับไปเนี่ยจึงเรียกว่าจินตายาน แต่ตรงนี้จะเห็นทั้งเกิดและดับนะครับ ด้วยอำนาจของสติที่มากขึ้น จึงเรียกว่าตทังคะนะครับตทังคะนี่เกิดจากการที่สติเป็นปัจจุบันมากขึ้น มันเหมือนกับ อ่าตรงนี้ยังฟันไม่ขาดนะตรงนี้นิโรธโดยจินตายานเนี่ยยังฟันไม่ขาด แต่พอสมุทัยตังคะนิโรธตรงเนี้ยนะครับ คือมันฟันขาด มันเหมือนฟันกิ่งไม้ฟันขาดเลยนะครับ จึงเป็นญาณที่สี่ ญาณที่สี่เนี่ยถ้าเต็มที่แล้วก็คือก็คือญาณที่เห็นพระไตรลักษณ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเลยแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพังคะพังคยานเนี่ยก็เลยแล้วนะครับ เพราะนั้นนี้คือเห็นทั้งเกิดและดับ ส่วนการแจ้งนิโรธเนี่ยในพังคยานเนี่ยพูดถึงชัดเจนพังคะแปลว่าดับนะครับ เห็นแต่การดับ นะตรงนี้เห็นอนุมานเอาเพราะเห็นแต่การเกิด ไม่เกิดพร้อมกันมีแต่เกิดแล้วแสดงอนุมานได้ว่าอีกอันนึงต้องดับถึงอันนี้เกิดได้ สมุทัยตรงนี้เห็นทั้งเกิดทั้งดับ นะถ้าไปปฏิบัติใช่ไหมครับ ยกน้อแตะน้ออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะเห็นตั้งแต่ ยกเกิดยกดับนะครับแตะเกิดแตะดับถึงยกใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นนี้คือเห็นทั้งเกิดทั้งดับส่วนอันนี้จะเห็นแต่ดับ บางทีกำหนดไปหายวุบไปทั้งตัวเลยหายวุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยนะโอ้ดีจังบางคนเข้าไปจับความคิดว่าโอ้ยสงสัยเราคงจะนิพพานแล้วนะภังคญาณนี่ก็มีผลนะ มีผลนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ต้องระวังมากๆนะวิปัสสนาจารย์ต้องระวังมากๆเพราะว่าพอภังคญาณชัดเนี่ยมันจะเห็นเป็นเป็นเป็นของมีแต่โทษมีแต่ภัยมีแต่ความน่าเบื่อทั้งนั้นเลยซึ่งตรงนี้ถ้าอินทรีย์มันไม่ไม่ไม่ครบถ้วนไม่อยู่ในการควบคุมจริงๆตะเลิดเปิดเปิงหมดเลย เพราะว่าตัวทุกข์มันชัด ตัวทุกข์มันชัดนะครับเพื่อที่จะทำนิโรธให้แจ้งเห็นไหมฮะ เนี่ย ก็พอสุดท้ายเนี่ยถ้าข้ามโคตรได้นะครับข้ามโคตรได้ก็คือเห็นอริยสัจจริงๆนะเป็นสมุจเฉทประหารเป็นนิโรธเหมือนกันนะเป็นนิโรธเหมือนกันแต่เป็นนิโรธที่สมบูรณ์แล้วไม่ต้องพึ่งพาสติกับการกำหนดในในสังโยชน์คือคือในกิเลสที่ถอนไปแล้วถ้าสมบูรณ์ในรอบที่หนึ่งก็เป็นโสดาบันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับรอบสองรอบสามรอบสี่ก็ว่าไปตามนั้น นะครับเทียบให้เห็นชัดเจนเนาะส่วนโพธิปักษ์สามสิบเจ็ดเนี่ยก็จะลำดับให้เห็นเหมือนกันว่าการพัฒนาของโพธิปักษ์เนี่ยยังไง สติปัฏฐานสี่นะครับส่งตั้งแต่ศีลสมาธิแล้วเข้าสู่ปัญญานะครับแต่ปัญญาเนี่ยมาถึงแค่ญาณที่สองเนาะ เพราะว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ยถ้าไม่กำหนดต่อเนื่องตามฐานที่ถูกต้องเขาก็ไม่เห็นไตรลักษณ์เหมือนกัน บางทีมาจอดอยู่แค่เป็นสมถะ สติปัฏฐานสี่กำหนดเป็นได้ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาแต่ถ้าเข้าไปด้วยอารมณ์ที่เป็นความนิ่งความสงบก็ก็ใช้สติปัฏฐานสี่เข้าฌานได้ นะเพราะว่าอะไรเพราะสติปัฏฐานสี่มันมันแยกได้ทั้งสองส่วนนะครับ ถ้าตั้งอยู่ในรูปนั้นอย่างมั่นคงก็เป็นรูปฌานตั้งอยู่ในอรูปอย่างมั่นคงก็เป็นอรูปฌานเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่ากำหนดรู้มันจะเกิดเป็นเห็นเป็นพระไตรลักษณ์แทนนะครับแล้วก็ไปเรื่องของสัมมัปปธานสี่นะครับถามว่าทำไมถึงสัมมัปปธานสี่อยู่ตรงนี้ครับเพราะในสัมมัสนญาณเนี่ยนะครับอุปกิเลสอันหนึ่งเรียกว่า อุปฐานะ ปัคคหะ ปัคคหะครับปัคคหะนะปัคคหะแปลว่ามีความเพียรแก่กล้าแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้กำหนดความเพียรนั้นด้วยเนี่ยนะครับก็อาจจะเลอะเทอะได้นะครับมันมันบางทีมันมันแก่กล้าจนแบบไม่หลับไม่นอนอ่ะบางคนเคยนะถึงตรงเนี้ยนะครับโยมน่าจะเคยเจอถ้าปฏิบัตินะครับเอ๊ะทำไมฉันไม่ง่วงเลยแล้วก็ ไม่นอนก็ไม่ง่วงนะตรงเนี้ยนะมันจะมีสภาวะของความเพียรแก่กล้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสัมมา สัมมาประธานสี่นี่เป็นเรื่องของความเพียรชัดเจนนะครับสัมมาประธานสี่มีอะไรบ้างเราน่าจะจำได้เนาะก็คือปหานะเนาะเพียรที่จะละ อ่าเพียรที่จะละ อกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นเนาะแล้วก็ เพียรละ ละละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไปแล้วก็ทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นแล้วก็รักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะอันนี้แปลเป็นไทยแล้วนะสัมมาประธานสี่นะครับถ้าบาลีก็ ปหานะประธานภาวนาประธานอนุรักษ์ปหานะประธาน อีกอันหนึ่งจำไม่ได้แล้ว นะก็ภาวนาประธานแล้วก็อนุรักขณาประธาน นะครับ อันที่สองนี้รู้สึกว่า อ๋อ สังวรประธานก่อนสังวรประธานโทษครับสังวรประธานก็คือ มีความเพียรพึงระวังนะครับตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละนะสังวรประธานเนาะแล้วก็อันที่สองก็คือ ปหานะประธานก็คือถ้าสังวรประธานเนี่ยก็คือเพียรที่จะไม่ให้อกุศลเข้ามา อันปหานะประธานอันที่สองเนี่ยก็คือละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว นะอันที่สามภาวนาประธานทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น แล้วก็อันสุดท้ายนะครับคือ อนุรักษณาประธานรักษากุศลที่เกิดให้เกิดยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ เพราะนั้นมันจึงสอดคล้องไปส่งต่อเป็นอิทธิบาทสี่เป็นอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดตามลำดับนะครับพอโพชฌงค์เจ็ดสมบูรณ์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีสติสัมโพชฌงค์สมบูรณ์ก็เข้าสู่อริยมรรค นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือสรุปตารางเปรียบเทียบสภาวะธรรมให้ฟังคร่าวๆครับผม มีคำถามไหมครับ มีไหมเอ่ย เข้ารอบไหนเข้ารอบ เนี่ยเหรอ อ๋อครับผม ปริวัติสามอาการสิบสองอย่างเนาะ ปริวัติสามนับนับเทียบญาณตรงนี้แหละกับตรงนี้ฮะอริยสัจสี่ อริยสัจสี่มีทุกข์สมุทัยนิโรธ แล้วก็มรรคนะครับจริงๆไอ้ตัวอริยสัจสี่สมบูรณ์เนี่ยก็คืออริยมรรคสมบูรณ์นั่นเองนะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือทุกข์สมุทัยนิโรธเนี่ยยาวเลยนะตั้งแต่สัมมสนญาณไปจนถึงโคตรภูตรงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยสามนี้คูณกับสี่นี้ครับ เนี่ยถ้าไปสวดในธรรมจักรนั่นแหละครับ นั่นแหละคือเข้ารอบเข้ารอบนี้คือปริวัติสามมีอาการสิบสองคือทุกข์ ทุกข์เรากำหนดรู้ นะเรารู้แล้วเราแจ้งแล้วเนี่ยฮะ เนี่ยคำว่าทุกข์เนี่ยเรารู้แล้วเราเราเรากำหนดแล้วเนี่ยนะครับก็คือหมายถึงเอาความรู้ที่เรียนที่ศึกษามาเนี่ยมากำหนดรู้ทุกข์แล้วอันที่หนึ่งนะ ทีนี้กิจญาณกิจกิจกิจที่ต้องทำก็คือเจริญการกำหนดรู้นั่นแหละในทุกข์เนี่ยสองแล้วนะ กตญาณก็คือแจ้งฮะแจ้งทุกข์แล้วแจ้งทุกข์ก็คือเห็นเห็นเข้าไปในมรรคผลแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับในทุกข์ อันนี้คือ คือเรื่องของทุกข์เพราะนั้นทุกข์คูณกับญาณทั้งสามเนี่ยก็ ปริวัติสามครั้งที่หนึ่งเกิดกับทุกข์ ปริวัติสามครั้งที่สองคือสมุทัยสมุทัยกิจญาณคือรู้แล้วว่านี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ นะสัจจญาณนะรู้ว่านี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ ทำยังไงก็กำหนดใช่ไหมฮะกิจญาณก็คือสมุทัยต้องทำยังไงครับต้องละ พอละได้ในเหตุของทุกข์ก็รู้โดยกตญาณครับว่าสมุทัยนั้นถูกละแล้ว คือเหตุนั้นเราละได้แล้วครับ ทีนี้นิโรธก็เหมือนกันฮะสัจจญาณก็คือรู้ว่านิโรธต้องทำให้แจ้ง กิจญาณก็คือดำเนินไปเพื่อทำนิโรธให้แจ้ง แล้วกตญาณก็คือ แจ้งแล้วซึ่งนิโรธนั้นอ่านี่ปริวัติสามอาการสิบสองเนาะแต่นี่พูดถึงนิโรธกับสามอย่างนี้ อันสุดท้ายนี่มรรคครับ มรรคมีความรู้แล้วว่าทำยังไงครับมรรคต้องเจริญ กิจญาณ รู้รู้แล้วไม่พอต้องต้องมีกิจที่จะเจริญก็คือนั่นแหละกำหนดต่อไปเจริญอยู่ในองค์มรรค แล้วสุดท้ายก็คือทำให้บริบูรณ์พอมรรคมันเกิดปุ๊บตรงเนี้ยเห็นไหมโคตรภูจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมรรคมันข้ามมาแล้วเพราะนั้นเมื่อมรรคข้ามได้มรรคเกิดหนึ่งแล้วผลก็จะตามมาครับ ก็เลยกลายเป็นปริวัติสามอาการสิบสองดังนี้ครับ เชิญเจนนี่ ครับผม มีคำถามอื่นอีกไหมครับ เห็นครั้งที่หนึ่ง เห็นครั้งที่หนึ่งโสดาบัน กระบวนการนี้ครับ เห็นครั้งที่สองก็เป็นสกทาคามีเห็นครั้งที่สามก็อนาคาเห็นครั้งที่สี่ก็ อรหันต์ ครับ ก็ก็วน โยมโยมต้องดูโคตรภูญาณนี่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสะพานเนาะมันเป็นสะพาน อ่าอาตมาจะเหมือนเหมือนภาพของโคตรภูเนี่ยจะเรียกว่าอะไรเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองวาดให้เป็นเป็นเป็นภาพที่เห็นชัดเนาะ มี อันนี้ อ่าโอเค คือ เดี๋ยววาดรูปด้วย สมมุติว่าเป็นภูเขาอย่างนี้นะดูว่าเป็นภูเขาเนาะ ทีนี้ อ่าตรงตรงตรงเนี้ยตรงตรงตรงกึ่งกลางตรงเนี้ยนะครับตรงกึ่งกลางเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับสะพานข้าม นะฝั่งนี้เนี่ยคือคือฝั่งนี้ยังเป็นโลกิยะอยู่ฝั่งนี้นะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยเป็นโลกุตระ นะเพราะนั้น อ่าตรงเนี้ยคือโคตรภู นะเหมือนสะพาน โคตรภูเนี่ยจะเป็นสะพานที่ทอดระหว่างโลกิยะกับโลกุตระทีนี้ผู้ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ย ก็เหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาเนาะ เพราะนั้นถ้าเข็นขึ้นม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 าถ้ามีกำลังพอเขาก็จะข้ามข้ามไปฝั่งนู้นเลยอันนั้นนะที่โยมโยมเจนนี่พูดถึงนะ ว่ามันเป็นอัตโนมัติแต่ถ้าไม่มีแรงพอมาจอดอยู่ตรงนี้นะตรงอนุโลมญาณเนี่ยมันก็จะไหลกลับ ไหลกลับไปที่ไหน ก็ไหลลงไปนู่นแหละ ไหลลงไปในยานยานที่ที่ที่ ที่หนึ่งสองสามสี่นู่นแหละ นะครับหนึ่งสองสามสี่นู่นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยานที่สี่เป็นยานที่สี่อย่างแกเนี่ยเขาจะไม่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออภัยครับขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง ครับขอไปด้วยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็คืออนุโลมญาณเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถข้ามโคตรได้ไม่มีแรงพอมันก็จะไหลกลับ ประมาณนี้ครับโยมเจนนี่ ขออภัยด้วย ครับ โยมโจดี้มีอะไรจะถามไหม แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนอาตมาก็เอาความรู้ที่ เรียนเรียนมานี่แหละไม่ได้มีอะไรมากหรอก ปฏิบัติก็ยังต้องปฏิบัติอยู่ตอนนี้ก็ เอ่อ งานเรียนตอนนี้ก็ก็ ปิดเทอมหนึ่งแล้วนะครับเคลียร์งานอยู่แล้วก็ อ่าพรุ่งนี้ก็เดินทางไปกลับไปที่วัด นะครับไป ทอดกฐินนะครับแล้วก็จะกลับไปประจำที่ภูเก็ตเพราะตอนนี้ภูเก็ตไม่มี